สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่รับชมนะครับผม สำหรับ มื้อนี้กสิมาไทยนะครับ อัปเดตรถนะครับ รถคันนี้ก่อนเลยนะครับผม หลังจากเอาไปเก็บงานมาแล้วนะครับ ติดแอร์นะครับ ติดวิทยุเครื่องเสียงนะครับ พร้อมใส่แล้วนะครับบัดนี้ ผมกสิมาแจ้งราคา ให้พี่น้องฟังนะครับ สำหรับรถคันนี้สิเปิดราคาอยู่ที่นะครับผม สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ นี่ลดลงเลยนะครับบัดนี้ ติดแอร์ไม่หมด หมื่นสามนะครับ เฉพาะ ค่าแอร์รวมติดตั้งนะครับ นี่ เป็นกระบะนะครับ สำหรับรถคันนี้เป็นกระบะ กระบะเล็กนะครับยาวสี่เมตรสามสิบนะครับ นี่ เอาพามาชมทางในนะครับ นี่พื้นกระบะนะครับ พื้นกระบะเป็นเหล็กนะครับนี่ เป็น กระบะนี่เฮ็ดสีใหม่นะครับเป็นกระบะมือสองที่ผมซื้อมาใส่นะครับ นี่ แผงประตูนะครับ ด้านในอยู่ครบนะครับ นี่ เก็บงานให้ พร้อมใส่งานเลยแล้วแล้วนะครับคันนี้ ติดระบบแอร์ ไม่นะครับไม่ทั้งชุดเลยนะครับเราก็ใส่เป็นใน เครื่องเล่น วิทยุบลูทูธนะครับ นี่ เรียกว่าพร้อมใส่นะครับคันนี้ มัน จอด พื้นที่จำกัดนะครับ คันนี้ เอ็น เค อาร์ นะครับ ปีสี่เจ็ดนะครับไม่อยู่ที่สี่แสนนะครับ สำหรับคันนี้ ราคาอยู่ที่สาม สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไว้อยู่ที่สามแสนหกนะครับ สำหรับรถคันนี้ นี่ก็หน้าฝนนะครับผม รถก็น่าจะขายยากแน่นะครับ ช่วงหน้าฝนนี่พี่น้องก็สิบ่ค่อย หารถใส่กันนะครับ นี่ อย่างดีเลยครับคันนี้ ด้านหน้าก็เก็บห้อยบุ่ม ให้แล้วนะครับนี่ เก็บจากฝั่ง เฉพาะด้านหน้านะครับ ด้านข้างประตูยังกับสียังคงเดิมนะครับสำหรับคันนี้ ยางดีนะครับคันนี้ ยางดีทุกเส้นนะครับ อันนี้เป็นขนาดยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ยางเจ็ดห้าศูนย์ นี่ สีสันก็สวยงามนะครับสำหรับคันนี้ เชิบ นี่ เอ็น เค อาร์ นะครับ มาเบิ่งคันนี้พี่น้องก็สิเห็นไปแล้วนะครับ แต่ผมก็สิถ่ายอัปเดต ให้ ชมไป อีกจักคลิปหนึ่งคันนี้ก็ ปีสี่หกนะครับ เก่ากว่ากันปีหนึ่งนะครับกับคันนี้ อันนี้ปีสี่หกนะครับนี่ คันนี้ เก็บงานเปลี่ยนยางหนานะครับเปลี่ยนยางหนาสองเส้น แล้วก็ เฮ็ดแอร์นะครับผมเติมน้ำยาแอร์นะครับ เช็คระบบแอร์ แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็น แอร์เย็นนะครับ ลักษณะก็เป็นตู้นะครับ เป็นตู้ สิบบาน ตู้ก็ พอใส่ได้นะครับข้างในก็สวยงามอยู่ข้างนอกก็สาดสี ตู้ไม้นะครับ อาจจะมีลูกยางนะครับ ลูกยางสึกเนี่ยนะครับลูกยางขอบตู้เป็นบางหม่องนะครับ อันนี้ก็ ราคาก็เปิดไว้อยู่ที่สองแสนเก้าหมื่น ห้าพันบาทนะครับ นี่ตั้งกันปีเดียวนะครับ มันเป็นโฉมตาแยกนะครับ แต่ว่าพวกเครื่อง คัสซี่ อิหยังคือกันหมดนะครับ บ่คือแต่ ไฟหน้านี่นะครับผม แล่นหน่อยนะครับคันนี้ไม่อยู่ที่สองแสนนะครับ ไม่สองแสนคันนี้ สีหัวนี่บ่เคยเห็นเลยนะครับนี่ สีมีตำหนิเป็นบางจุดนะครับสำหรับสีหัวคันนี้ เป็นขยันขนาดยางยังเป็นขนาดเดิมนะครับเป็นยางเจ็ดร้อยนะครับคันนี้ นี่ รถก็ มีอยู่สองคันนะครับ สีขาย นะครับ เอ็น เค อาร์ นะครับ นี่ พี่น้องก็สามารถกดเข้าไปเบิ่งในช่องได้นะครับไล่เบิ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ สำหรับรถสองคันนี้นะครับ นี่สำหรับรถเหียบรถเคียนนะครับนี่ เดี๋ยวก็สิเก็บงานนะครับนี่ก็ ว่านก็ไปเชื่อมเชื่อมเชื่อมขานะครับ เชื่อมดามนะครับดามขา ขาขางนี่มัน ขาข้างนี้มันไอ ขายึดมันบางนะครับนี่ มันอยากไอ มันมีห้อยแตกนะครับก็ไปเสื่อมไหมนะครับ เสื่อมดามแข็งแล้วนะครับแรงแข็งแรงนะครับคันนี้ก็สิ ขายอะไรก็ขายนะครับนี่ สามแสนแปดนะครับ สำหรับคันนี้ เหลือเก็บงานนะครับ คือคันนี้ สตาร์ทขึ้นตอนเช้านะครับควันขาวนะครับ ควันขาว แล่นไปสักพักหนึ่งหายนะครับ สำหรับรถคันนี้ เอาไว้ก้อนก็ได้นะครับหรือผู้ใดอยากซื้อก็มาคุยกันนะครับ นี่ที่แน่ๆนี่สองคันนี้นี่ ขายนะครับผม คันตู้กับคันกระบะนะครับอ๋อฝนตกค่ำไหลแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งเอานะครับผมบุญ ปังฝุ่นไฟทองไฟไทยแต่งบุญนี่ ใส่ไห้นะครับ ระบบไฟเช็คไหมเมื่อโอ้ฝนตก โอ้ย อยากจะน้ำฝนนะครับตอนนี้ เอา คัน พี่น้อง ท่านไหนสนใจก็ มาเบิ่งได้นะครับผม มาชมตัวจริงรถก้อนนะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับ โทรมาสอบถามก็ได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์นะครับผม รถอยู่ที่มหาสารคามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิป เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ